สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ชี้พระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการโดยตำแหน่ง ไม่ได้ระบุชื่อพลเอกประยุทธ์นั่งเป็นตลอดกาล หลังเอกสารว่อนโซเชียล บิ๊กตู่ซ่อนอำนาจระยะยาว นั่งประธานตลอด ยี่สิบ ปี มีอำนาจเต็มเหนือรัฐบาล ควบคุมการทำงานเป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ หากฝ่าฝืนมีโทษถึงขั้นพ้นตำแหน่ง เผยบิ๊กตู่สั่งชี้แจง เพราะต้องการให้บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อย ปราศจากความขัดแย้ง ขอความร่วมมือให้ตรวจสอบข่าวสารจากหน่วยงานและแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ หรือเมื่อรับข้อมูลข่าวสารแล้ว อาจต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อนวิจารณ์หรือส่งต่อ เพราะการกระจายข้อมูลข่าวสารที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง ส่งผลกระทบต่อสังคม ซึ่งอาจทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ แต่การออกเป็นพระราชบัญญัติทำให้เป็นกฎหมาย และมีกรอบการทำงานที่ต้องปฏิบัติตาม หากรัฐบาลใหม่ไม่ต้องการ ต้องเสนอแก้ไขในสภา นายดนุชา พิชยนันท์ เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือ สสช ชี้แจงถึงกรณีที่โซเชียลมีเดียเผยแพร่ข้อความว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โดยมีอำนาจเต็มเหนือรัฐบาล ควบคุมการทำงานเป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่วางไว้ หากฝ่าฝืนมีโทษถึงขั้นพ้นตำแหน่งนั้น ว่านายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติโดยตำแหน่ง ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติในมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ เกี่ยวกับการกำหนดให้มีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ และองค์ประกอบของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ สำหรับราชกิจจานุเบกษาที่ลงประกาศตามที่มีการเสนอบนสื่อออนไลน์ เป็นเพียงการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเท่านั้น สำหรับราชกิจจานุเบกษา นายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เปิดเผยต่อกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกต และมีการกระจายข่าวที่คลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริง เกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้น โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยคำชี้แจงจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ในฐานะสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติดังนี้ นายกรัฐมนตรีเป็นประธานกรรมการยุทธศาสตร์ชาติโดยตำแหน่ง ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติในมาตรา สิบสอง ของพระราชบัญญัติการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ เกี่ยวกับการกำหนดมีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ และองค์ประกอบของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ สำหรับราชกิจจานุเบกษาที่ได้มีการแสดงไว้ในสื่อสังคมออนไลน์นั้น เป็นเพียงการแต่งตั้งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติเท่านั้น ท่านนายกรัฐมนตรีต้องการให้บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อย ปราศจากความขัดแย้ง ขอความร่วมมือให้ตรวจสอบข่าวสารจากหน่วยงาน และแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ หรือเมื่อรับข้อมูลข่าวสารแล้ว อาจต้องตรวจสอบความถูกต้องก่อนวิจารณ์หรือส่งต่อ เพราะการกระจายข้อมูลข่าวสารที่คลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริง ส่งผลกระทบต่อสังคม ซึ่งอาจทำให้เกิดการเข้าใจผิดได้ นายอนุชากล่าว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ